ตอนนี้ก็อยู่กับเอ่อผู้นำ ของบ้านไหนครับ
บ้านดอนมะเหลื่อม
ดอนมะเรืองชื่อ
ตำบลพลสงคราม
ชื่ออะไรครับสมศักดิ์พินิจกลาง
ชื่อสมศักดิ์พินิจการ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บ้านมะเลื่อมใช่ไหมแถวดอนกระซากกันเนี่ย
ดอนดอนดอนมะเหลื่อมดอนมันก็ซ่ากัน
ดอนมะเลื่อมดอนกระซากแถวๆนั้นนะไกลๆกัน
ครับ
เอ่อตำบลคำเถาอำเภอโนนสูง
ตำบลพลสงคราม
ฮะ
พลสงคราม
เอาเนี่ยเออผมเข้าใจผิดอ๋อที่วัดที่สวยเนี่ยอ๋อเห็นอ๋อโอเคเอ่อวันนี้พา เด็กน้อยมา มาเลยมาเกณฑ์ทหาร
เกณฑ์ทหาร
วันนี้วันที่สามเมษายนหกแปดอำเภอโนนสูงนี่ครับ เต็มอันนี้เอ่อเด็กน้อยบ้านเองบ้านเจ้าคนผู้ช่วย
มาห้าคนครับ
ห้าคน
พอดีผ่อนผันผ่อนผันสอง
วันสองหรือสาม
เหลือสาม
โดยตำแหน่งเอ่อผู้ใหญ่ผู้ช่วยเนี่ยเขามาอำเภอเขาให้ทำหน้าที่อะไรบ้างครับอันนี้ผมไม่ค่อยรู้
มาก็คอย เวลาลูกบ้านมีอะไรที่กับนั้นก็คอยเซ็นหนังสือเซ็นอะไรถ้าเกิดมีปัญหา
รับรอง
คอยเซ็นรับรองครับ
ว่าจริงเท็จยังไงรับรองว่าใช่ไหมหรือไม่ใช่ยังไงต้องให้เหมือนกับปากให้ปากคำประมาณเนี่ย
ครับ มันจะได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราเป็นผู้นำว่ามาเป็นตัวแทนเซ็นแทนผู้ปกครองเขาได้เวลา
ผู้นำอืม อ๋อ
นั่นน่ะ
อันนี้ก็อยู่กับ เอ่อเดี๋ยวเมื่อวานนี้เขาคัดเลือกเราไป วันที่สองแปดตำบลวันนี้อีกแปดตำบลไหม
มันนี่นะที่
ประมาณอีกแปดเนาะมันมีสิบหกเนาะ
ประมาณ
เอ่อ ต้องสรุปว่าเหลือสองหรือสามสามเนาะ สามคนโอเค
สามคนแต่ก็สมัครอีกหนึ่ง
เอาสองหนึ่งโอ้ก็จะเห็นเขาบอกว่ามีสิทธิประโยชน์อะไรมากมายเนาะ
ครับ
ใช่ไหมปีปีนี้เนาะ
อ่า
มันหลากหลายเนาะเออคนตอนนี้ก็หันมาสมัครมั่ง
ครับ ผมก็ ผมก็อยากให้ลูกผมสมัครเหมือนกันนะแต่ลูกก็
ไม่เอา
ไม่ไม่อยากถูกทหาร
มาไหมปีนี้
แต่ว่า มาแต่ก็รอรอรอจกใบดำใบแดง
นี่นายชื่อเล่นชื่ออะไร ไอ้ไอ้นายชื่ออะไรลูกชาย
ชื่ออุ้ม
ชื่ออุ้ม แต่ว่าอยากได้ใบดำเพื่อได้ไปทำงานทำการเนาะ
อยากให้ใบดำ ใช่เพราะว่าก็ยังทำงานทำการอยู่
วันนี้ก็ขอบคุณ ผู้ผู้ช่วยผู้ช่วยพยาบาลสมศักดิ์พินิจกลางตำบล
สมศักดิ์
พุนคาม
ตำบลพลสงคราม
อำเภอโนนสูงครับเองขอบคุณผู้ช่วยครับสวัสดีครับ
ครับ
คุยกับผู้ช่วยครับก็ให้ข้อมูลครับเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นข้อมูลครับครับสวัสดีครับ วันนี้ที่สามเมษายนหกแปด อำเภอโนนสูงครับพาลูกบ้านมา ก็เลิกทหารครับสวัสดีครับ